รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับแมวและรายการ Healthy and Beauty นะคะ รายการดีๆ ที่ให้สาระเรื่องสุขภาพและความงามควบคู่กันไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จะบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นเทรนด์ใหม่ที่กำลังมาแรงเลยทีเดียวนะคะ และหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ได้เริ่มหันมาดูแลตัวเองนะคะ ใส่ใจสุขภาพการกินบำรุงผิวพรรณกันอย่างมากมายเลยทีเดียว แต่บางท่านอาจจะมีคำถามกับตัวเองว่าเรานะคะเหมาะกับกีฬาประเภทไหนนะคะแล้วก็ยังไม่สามารถหาคำตอบให้กับตัวเองได้นะคะ หลายท่านอาจจะคุ้นหูกับคำว่า Yoga Fly นะคะ วันนี้ค่ะแมวอยู่ที่ครูนก Yoga Fly นะคะ ที่พัทยาเหนือค่ะ คุณครูจะมาให้คำตอบกันว่าทางเลือกของการเล่นกีฬาประเภทนี้นะคะ เป็นอย่างไรไปพบกับคุณนกกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณนก
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องถามที่มาที่ไปก่อนเลยว่าคุณนกเนี่ยทำไมถึงมีไอเดียในการที่จะมาเปิด Yoga Fly ที่นี่อะคะ
ค่ะจริงๆแล้วงานสอนครูนกนะคะเป็นงานสอนของเรื่องสุขภาพเพราะครูจบวิชาการกีฬานะคะอยู่วงการในเรื่องของฟิตเนสเนี่ยมานานแต่ว่าทำไมถึงสนใจในเรื่องของงานโยคะไม่ว่าจะเป็นการสอนฟิตเนส
ค่ะ
weight training นะคะ
ค่ะ
หรือในอุปกรณ์ทั่วไปเทนนิสแอโรบิกอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายเนี่ยครูมาวัดดูแล้วโยคะเนี่ย มีคุณประโยชน์สูงนะคะสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนอายุน้อยนะคะหรือแม้แต่ทั้งคนท้องนะคะหรือคนวัยที่สูงวัยมากเนี่ยจะช่วยได้ในเรื่องของโยคะนะคะเพราะโยคะเนี่ยจริงๆแล้วศาสตร์โบราณมันเป็นเรื่องของการบำบัดแต่ที่ครูเอามาวัดเราแล้วเนี่ยแม้กระทั่งนักกีฬานะคะเป็นการฝึกสมาธิเพื่อการเคลื่อนไหวตัวที่ดีนะคะเพื่อสมาธิที่ดีนะคะตรงนี้ล่ะค่ะครูถึงคิดขึ้นมาว่าทำยังไงโยคะเล่นแล้วอะไรที่จะทำให้มีการที่ยืดเหยียดมากขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 อ่า
ส่งผลทำให้ผู้เล่นสนุกสนานมากขึ้นและไม่เบื่อบังเอิญเห็นกระแสเขานิยมในเรื่องของโยคะฟลายก็เห็น
มาแรงเลยทีเดียว
ใช่ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือว่าดาราบ้านเรานิยมโชว์กันนะคะครูก็คิดว่าแรกๆเลยคิดว่ามันจะเป็นงานของเรื่องการโชว์ซะมากกว่าเช่นคุณเล้งท่านมีความสามารถมากครูก็ขอชื่นชมนะคะเขามีทักษะในเรื่องของการเล่นกายกรรมซึ่งฟลายเนี่ยเป็นผ้า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อ
hammock ผ้าแบบเดียวกันก็เรียกผ้า hammock นะคะ
ค่ะ
ซึ่งครูนกเนี่ยมาประยุกต์เอามาเล่นเพื่อเป็นการยืดเหยียดกระดูกสันหลังแกนกลางเพื่อเป็นเชิงบำบัดซะมากกว่าจะไม่ค่อยเป็นในเรื่องของความสนุกสนานเท่าไหร่ค่ะ
อืม แล้วอย่าง ค่ะของอย่างคุณนกนี่เปิดมากี่ปีแล้วคะสำหรับโยคะฟลาย
ในเรื่องของอะไรคะเฉพาะฟลายเนี่ยเปิดจะเข้าปีที่2ค่ะ
จะเข้าไปที่2แบ่งการสอนออกเป็นกี่ระดับคะ
เกือบค่ะ จริงๆแล้วงานสอนของครูของทุกอย่างครูสามารถเข้าคลาสเดียวกันได้หมด เพราะว่าครูจะสอนจะดูข้อต่อไม่ใช่งานโชว์ถ้างานโชว์คุณจะต้องเลือกคลาส
อ๋อ
basic คุณก็จะต้องเข้าคือครูจะสาธิต
ค่ะ
basic เท่านั้น
ค่ะ
คุณจะไม่สามารถเล่นในพัฒนาความแข็งแรงขึ้นไปได้
อันนี้คือคุณนกหมายความว่าดูความพร้อมของคนที่มาเรียน
จะต้องดู แน่นอนสมมติว่า3ท่านมาเนี่ยคนหนึ่งขั้นสูงอ่อนตัวสูงแข็งแรงครูก็จะสาธิตในภาพเดียวกันซึ่งเป็นข้อยากของครูแต่ด้วยความโชคดีของครูที่จบวิชาการกีฬานะคะจะรู้หลักการเคลื่อนไหวและมีกำลังในการ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
safety เขาพอ
อ่า
และเวลาครูจะสอนงานอะไรครูต้องรู้ชัด
อืมอันนี้สำคัญมากๆใช
ในเรื่องของอุปกรณ์อันนี้สำคัญมากเล่ยค่ะ
ใช่แล้วอย่างของครูนกเนี่ยคนที่มีพื้นฐานทางด้านโยคะมาก่อนแล้วเวลามาเรียน
ค่ะ
Yoga Fly เนี่ย ท่าทางที่ใช้หรือว่าการยืดหยุ่นตัวนี่เหมือนกันหรือเปล่าคะ
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือน
คนที่มีพื้นฐานในการเล่นโยคะมักจะเล่นได้ดีกว่าโอกาสดีกว่านะคะการพัฒนาขั้นสูงมากกว่าใช่เลยค่ะเพราะความยืดหยุ่นตัวความแข็งแรงนะคะเพราะว่าท่าที่ขึ้นไปอยู่บนผ้าเนี่ยจะเป็นท่าที่โยคะซะส่วนใหญ่เขาถึงเรียกว่าโยคะฟลายก็คือโยคะบิน
ก็คือมีความพร้อมมาแล้วอ๋อ ค่ะ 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 อ๋อ
เราเอาไปดัดตัวอยู่ข้างบนผ้า
ก็แทนที่จะทำอยู่บนพื้นธรรมดาก็เราขึ้นไปห้อยโหนอยู่บนชื่อ
ฟลอร์ ค่ะ ช่อยโหนค่ะ
ที่เรียกว่าผ้าแฮมม็อกใช่ไหมคะอ๋อผืนนี้นี่คุณนกบอกรับน้ำหนักได้ยังไงคะ
ผ้าแฮมม็อกค่ะ 1,000 กิโลค่ะโดยเขาวัด
1,000 กิโลนะคะ
ความยืดหยุ่น
ข่าวมาว่าผ้าแฮมม็อกนี่เป็นผ้าที่ด้วยความที่มีเป็นผ้าที่ยืดหยุ่นสูงแล้วนำมาใช้ในการออกกำลังกายก็ค่อนข้างที่จะมีราคาแพง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่นะคะแล้วลูกศิษย์ที่เข้ามาเนี่ยคุณนกส่วนมากแล้วจะเป็นใครมั่งคะ เป็นรุ่นระดับไหนนักศึกษา มีอาชีพการงานยังไงเอ่ย
ค่อนข้างจะเป็นคนกลุ่มนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้ว Yoga Fly เนี่ยจะเหมาะกับคนที่อายุไม่มากนัก
อ๋อ
นะคะอายุไม่มากแต่ถามว่าคนที่ร่างกายมีปัญหาเล่นได้ไหมได้ค่ะเพราะของครูเป็นงานบำบัดนะคะแต่ทีนี้จะเรื่องมีข้อจำกัดของเรื่องวัยถ้าคนอายุสักประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
55-60 ขึ้นไปเนี่ยครูไม่แนะนำที่ไม่แนะนำเพราะว่าจะเป็นท่าที่ห้อยโหนมากกว่าจะแนะนำได้จะต้องอยู่กับครูก่อนให้มีความชำนาญถามว่าดาราบางท่านเนี่ยท่านก็เล่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ เคยเห็นทางโทรทัศน์ค่ะ
เราก็เห็นนะคะทางเห็นโทรทัศน์ก็ทุกคนถ้าไม่เอ่ยชื่อท่านก็จะพอรู้อยู่นะคะ
ค่ะ
วงการโยคะก็จะนับถือท่านเป็นดาราที่ระดับนั่นนะคะก็ไม่รู้อาจจะไม่สมควรหรืออะไรแต่ก็ขอชื่นชมท่านเราก็จะรู้อยู่นะคะ
อือฮึ ค่ะ
ว่าท่านทำไมเล่นได้60กว่าแล้วนั้นท่านมีความชำนาญนะคะและไม่เล่นท่าโลดโผนมากนะคะ
อืม ก็คือฉันเล่นโยคะมาก่อน
แต่ครูนกเนี่ยจะเป็นของเรื่องของการค่อนข้างเล่นไปกึ่งกายกรรมมากกว่า
ค่ะ
เป็นเชิงกายกรรมด้วยแบบยิมนาสติก
สนุกสนานด้วย
ฮะของครูจะไม่ตายตัวอยู่ที่แค่โยคะ เพราะครูมีพื้นฐานในเรื่องของครูวิชาการกีฬามาเนี่ยพูดง่ายก็ครู
ค่ะ ค่ะ
PE ครูพละ
อ่า
แล้วครูอยู่วงการฟิตเนสครูจะเอาบวก
<chuckles>
คุณจะไม่ได้เรื่องแค่โยคะอย่างเดียวเล่นกับครูครูจะรู้เรื่องการเคลื่อนไหวข้อต่อใช่
ค่ะ ได้กล้ามเนื้อ ได้อะไรพวกนี้ด้วย
ฮะตรงนี้จะเป็นการเล่นแบบว่ายิมนาสติกเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นบาหูผู้ชายนะคะ
อืม
อาจจะเห็นไปเนี่ยครูอาจจะสาธิตเป็นคร่าวๆนะคะถ้าใครอยากได้เห็นภาพชัดๆมาสิคะที่พัทยาคุณสามารถเล่นได้เป็นครั้งนะคะอย่างคุณแมวเนี่ยอาจจะแวะมาพัทยาไม่มีโอกาสมาเลยค่ะ
ค่ะ มาที่นี่เลย ใช่แล้ว <laughs> เมื่อกี้ก็คือแอบลองไปนิดนึงก็รู้สึกแบบ
ครั้งหนึ่งก็รู้เรื่อง ค่ะ
<chuckles> มันยากมาก
อาจจะเป็นเพราะว่าพื้นฐานของคุณไม่เคยออกกำลังกาย
<laughs> กล้ามเนื้อเราก็ไม่ได้ <chuckles>
จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ ไม่แปลกนะคะ ทุกคนค่ะอยู่ดีให้เรามาเอาหัวแนวดิ่งเราจะไม่มั่นใจและกลัวนะคะ
ใช่กลัว
แรงดันด้วยคุณมันเป็นหลักธรรมชาติ
<chuckles> ค่ะ
แต่อย่างของคุณโดยสรีระร่างกายคุณเป็นรูปร่างสวยค่ะ ผิวพรรณดี อันนี้พูดโดยที่เป็นวิชาชีพของครู
โอ้ยคุณค่ะ <chuckles>
ครูจะไม่พูดหวาน เพราะว่าการพูดหวานเนี่ยทุกคนชื่นใจอยู่แล้วแต่ทีนี้ว่าด้วยนิสัยของการเป็นครูที่ต้องบอก
ค่ะ ค่ะ
body โดยตรงนะคะแต่ทีนี้อย่างของคุณเขาเนี่ยครูแนะนำให้ไปเล่นโยคะ
ค่ะ
เพราะมันจะงุ้มอยู่ คุณแมวนั่งหลังตรง
ค่ะ
จะเห็นว่าตรงนี้เราจะงุ้ม
นั่งหลังตรง
ซึ่งตรงนี้อนาคตต่อไปคุณจะปวดบ่า
ตรงแขนใช่ไหมคะ
นี่คุณมีปัญหาตรงนี้เมื่อยคอนิดๆอย่า
ค่ะ อ่า
อันนี้ขอให้พูดจริงค่ะ
ค่ะ
คุณจะเมื่อยบ่าคอตรงนี้เดี๋ยวนี้คนเป็นไมเกรนนี่เยอะฮะอาการแก้ถ้าหมอเขาฉีดยานะคะ
อ๋อ
เป็นมากเขาก็ต้องผ่านะคะแต่หลักของครูเนี่ยจะเป็นการเคลื่อนไหว
โอ้โห ค่ะ
จริงๆแล้วหลักของโยคะโบราณเนี่ยเป็นทางรักษาคุณ
ค่ะ
นะคะเขาจะบอกหลักการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องท่านี้ได้อะไร
อื ม
รักษาโรคอะไรบ้างข้อควรระวังอะไรบ้าง
ค่ะ
จะเหมาะกับคนกลุ่มไหนเขาจะบอกหมดเลย แต่เพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราค่อนข้างจะเป็นแฟชั่นกันค่ะ เอาไปเป็นการแข่งขันโชว์ท่าแข่งกัน
ค่ะ อ่า
จริงๆอันนั้นมันก็เป็นเรื่องสนุกก็ไม่แปลกนะคะ
ที่ไหนยากอ่า
แต่ถามว่าบางท่านเนี่ยพอแข่งฉันทำไม่ได้เกิดความท้อก็เลยคิดว่าโยคะไม่ใช่เหมาะกับตัวเอง
อืม อืม
ต้องเล่นท่ายากต้องตัวอ่อนต้องแข็งแรงต้องทรงตัวอยู่ได้
ใช่ใช
อันนี้ไม่ใช่ค่ะโยคะจริงๆแล้วเล่นเพื่อสุขภาพ
่
คุณประโยชน์ของโยคะจริงๆไม่ว่าจะขึ้น Yoga Fly นะคะ อย่างโยคะคุณประโยชน์รักษาโรคสมาธิดี
ค่ะ
โรคอะไรมากโรคภัยไข้เจ็บไม่ให้เป็นไม่ให้เกิด
พูดถึงโรคเข้าทางเลยสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคความดันหรือว่าเป็นเบาหวานเป็นอะไรก็แล้วแต่ คนกลุ่มนี้เนี่ยบางกีฬาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเล่นได้อย่างที่ทราบกันใช่ไหมคะและในส่วนของ
ใช่ค่ะ
Yoga Fly นี่มีข้อจำกัดสำหรับคนที่เป็นโรคไหมคะ
มีข้อจำกัดค่ะ คนความดันสูงมากนะคะโรคหัวใจครูไม่แนะนำให้เล่นแต่ละที่เขาอาจจะไม่เหมือนกันแต่ครูบอกเลยว่าไม่แนะนำเลยนะคะเพราะว่า
โรคหัวใจ ค่ะ ค่อนข้างที่จะไม่ปลอดภัยกับสุขภาพ
แน่นอนค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าหย่อนศีรษะแนวดิ่งเนี่ยจะทำให้แรงดันเราลงมากนะคะ
ค่ะ
และถ้าเล่นเนี่ยมีสิทธิ์เส้นเลือด
ค่ะ
โลหิตฝอยในสมองแตกอันตรายค่ะ
ค่ะ
อันนี้ครูขอย้ำเพราะว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ในการคุมของครูตัวต่อตัวหรือน้อยเนี่ยครูก็จะดูให้ว่าคนอยู่ระดับไหนเลือกท่าให้ถูกนะคะ แต่จะไปเล่นรวมเนี่ยหลากหลายเนี่ยถ้าครู safe ไม่ถึงอันนี้ก็เป็นข้อห้ามนิดนึงอันตรายแต่ว่าถามว่าอันตรายมันก็ไม่ร้ายแรง
อันตรายกับเขาค่ะ
แต่ว่าครูนกค่อนข้างจะเป็นครูสายนี้จะมีข้อควรระวังเยอะหน่อยฮะค่ะ
ค่ะ ใช่ ก็อย่างที่ว่านะคะถ้าจะเล่นอะไรนะคะพื้นฐานของความปลอดภัยเนี่ยก็จะต้องมาก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับช่วง 5 minutes for you กันก่อนนะคะวันนี้แมวมีอะไรมาฝากเดี๋ยวไปตามชมกันแล้วเราจะกลับมาพบกับครูนกนะคะครูนกจะมาสอนสาธิตการทำ Yoga Fly ให้ดูเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันค่ะ ช่วง 5 minutes for you สวัสดีค่ะแมวอยู่ที่ห้องอาหารชมทะเลนะคะกับช่วง 5 minutes for you นะคะและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะเชฟพานุพันธ์มันธนานนท์นะคะเชฟครอสนะคะของโรงแรม
ครับผม
Garden Cliff Resort and Spa พัทยาค่ะวันนี้นะคะเชฟมาเอาใจผู้ที่รักสุขภาพผู้ที่ชื่นชอบการรับประทานสมุนไพรนะคะ
ใช่ครับ
เขาว่ากันว่าสมุนไพรเนี่ยจริงๆแล้วช่วยในการลดน้ำหนักด้วย
ช่วยลดน้ำหนักด้วยแล้วก็เกี่ยวกับระบบภายในนะครับ
ใช่ ระบบภายในให้เผาผลาญดียิ่งขึ้นนะคะวันนี้เชฟมีเมนูอะไรมาฝากคะ
ใช่ครับผม ครับก็วันนี้นำเมนูผ้าปลาแซลมอนนะครับมาฝากนะครับวัตถุดิบหลักๆที่เรามีนะครับก็คือเนื้อปลาแซลมอนสดนะครับ
ค่ะ เนื้อปลาแซลมอนสด
ครับอันนี้แซลมอนสดเลยนะครับสดจริงๆนะครับนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวน้ำจิ้มนะฮะที่เราทำเตรียมไว้นะครับ
ค่ะ
ในนี้ก็จะมีน้ำมะนาวสดนะครับน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย
ค่ะเดี๋ยวขอโชว์นิดนึงนะคะอันนี้เป็น
นะครับ
dressing นะคะ
เป็น dressing นะครับ ครับผมหลังนั้นจะมีพวกสมุนไพรไทยต่างๆนะครับ
ต่อไปค่ะ ค่ะ
ก็จะเริ่มจากตะไคร้นะครับจะมีตะไคร้หั่นนะครับ
อันแรกเลย ตะไคร้นะคะ อันที่สองค่ะ
หอมแดงเราเลือกใช้หอมแดงไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีในส่วนของ ต้นหอมกับผักชีใบยาวนะครับ
ต้นหอม ค่ะ
นะฮะ
ก็มี
ขาดไม่ได้เลยตัวชูโรงของเรามะนาวสดๆนะครับแล้วก็
มะนาว มะนาวค่ะ
น้ำพริกเผานิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ส่วนผักชี
แล้วก็มีผักชี
ครับนะ
ค่ะ
ก็มาดูครับว่าเราจะ
ทำยังไง
ทำยังไงนะครับก็ช่วงแรกนะครับก็จะทำในส่วนของตัว
ค่ะ อันดับแรกค่ะ
น้ำยำก่อนนะครับก็จะเอาน้ำพริกเผาที่เราเตรียมไว้นะครับ
ค่ะ ใช้เยอะไหมคะเชฟ
ใส่ ก็ใช้น้ำพริกเผาก็ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะได้ครับนะ
1ช้อนโต๊ะนะคะ
น้ำพริกเผาประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับหลังนั้นก็จะผสมกับในส่วนของนะน้ำยำ
ค่ะ
ครับ
นะคะให้ดูกันเลยนะคะแบบนี้เลย น้ำยำนี่ประมาณ 4-5
น้ำยำประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะนะครับก็แล้วแต่ว่า
เพิ่มความแซ่บ
เราต้องการความจัดจ้านแค่ไหนนะในส่วนของตัวสลัดที่เราทำนะครับหลังนั้นก็จะ
ค่ะ ค่ะ คนให้เข้ากันใช่ไหมคะ
คนให้เข้ากันนะครับ
สีสันนี่แบบว่า สมุนไพรพร้อมกับความเผ็ดนี่มาเลยนะคะ
ก็มาคู่กันเลยครับงานนี้
ค่ะ
นะฮะ นะครับหลังนั้นก็จะเอาเนื้อปลาแซลมอนที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับ
ค่ะ คือจะบอกว่าตอนที่เชฟทำเนี่ย มันมีกลิ่นหอมแบบลอยมามากเลยแมวหิว
ก็จะคลุกปลาแซลมอนนะครับกับ
ค่ะปลาแซลมอนนี่คือสดเลยนะคะ
สดเลยครับสดเลยอันนี้เพราะว่าจริงๆในส่วนของปลาแซลมอนเนี่ยถ้าไม่สดจริงๆกินไม่ได้นะครับอันตรายมากนะครับต้องเลือกปลาที่สดจริงๆนะครับ
โอเค ไม่ผ่านการคลุก อ๋อค่ะ นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน
นำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
กลิ่นหอมมากค่ะ
หลังนั้นปุ๊บก็จะใส่ในส่วนของ ตะไคร้นะฮะใส่ตะไคร้ลงไป
ตะไคร้ ค่ะ
นะครับ
ใส่หมดเลย
หอมแดง
หอมแดงค่ะ
นะครับ แล้วก็ ต้นหอมกับผักชีใบยาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ใส่ลงไป
นี่นะคะ
นะฮะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ
เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
เดี๋ยวแมวช่วย ยังไงต่อคะเชฟ
ก็หลังนั้นปุ๊บเดี๋ยวเรามาจัดลงจานนะครับ
อ๋อลงจานได้เลย
ก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้นะครับ
อ๋อค่ะ เรียบร้อย
ครับลงจานแล้วก็จัดให้สวยงามนิดหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็จะใช้ตัว
ค่ะ ค่ะ ขยับนิดนึง
พิมพ์นะครับ
เพื่อให้อยู่ตรงกลาง
ให้เขาอยู่ตรงกลางแล้วก็มีรูปทรงมีมิติของเขาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะ
กดนิดนิดนึงใช่ไหมคะ
กดนิดหนึ่งครับเพื่อให้เขาอยู่ตัว
ค่ะ กลิ่นหอมน่ารับประทานมากๆเลยค่ะเชฟ
หอมครับ ก็จะหอมทั้งในส่วนของตัวน้ำยำเองนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ตัวของเครื่องเทศที่เราใส่ลงไปนะครับจะให้กลิ่นที่
ค่ะ
หอมมากๆ
สำหรั บใครที่ชื่นชอบเครื่องเทศเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนี่ก็คิดว่าเมนูนี้นี่ไม่น่าพลาดใช
ไม่น่าพลาดครับไม่น่าพลาดนะค่รับ แนะนำเลยครับ
แนะนำเลยนะคะ ให้แบบแน่นๆฟูๆขึ้นมา
แน่นๆฟูๆเลยครับ
แบบนี้นะคะ
ครับก็เรียบร้อยนะครับเราก็จะออกจากพิมพ์
ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็มาจัดจานกัน ใช้ใบ ผักชีใช่ไหมคะเชฟ
ดอกผักชีนะครับ
ผักชี
ก็เหมือนกันนะครับเราจะเพิ่มในส่วนของมะนาวลงไปกรณีที่ลูกค้าต้องการความจัดจ้านเพิ่มขึ้น
มะนาว ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับเลยเพิ่มตรงนี้ลง
ค่ะและสุดท้ายก็คือ
ท้ายก็คือในส่วนของ
ผักสลัด
ผักสลัด
นะคะ
นะครับ
นี่แหละค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคครับ ครับก็จะได้เรียบร้อยแล้วครับในส่วนของ ผ้าปลาแซลมอนนะครับ
พลาปลาแซลมอนนะคะสำหรับสาวๆหนุ่มๆที่รักสุขภาพชื่นชอบในสมุนไพรนะคะแล้วก็อยากจะรูปร่างดีสุขภาพดีไปพร้อมกันนะคะจานนี้ไม่ควรพลาดค่ะสำหรับวันนี้ค่ะแมวกับเชฟครอสนะคะขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะเชฟครอสมีเมนูดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะกลับมาพบกับรายการ Healthy and Beauty นะคะเราช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวครูนกนะคะ จะพาไปดูวิธีการสาธิตโยคะไฟนะคะ ให้เราดูว่าวิธีการเล่นเนี่ยง่ายหรือยากขนาดไหน แล้วก็มีท่าทางต่างๆ แบบใดบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะศูนย์นกโยคะพัทยาเราจะมาสาธิตในแนวการสอนคำว่าโยคะมีประยุกต์หลายศาสตร์นะคะวันนี้เราจะขอศาสตร์ของเรื่องโยคะ fly ความหมาย fly แปลว่าบินก็คือเราจะใช้ท่าทางนะคะเล่นกับผ้า hammock นะคะเป็นโยคะ fly นะคะวันนี้นะคะเราจะให้ครูแตนนะคะทำท่าโดยชั้นครูนกเนี่ยจะช่วยแนะนำฮะเป็นท่า basic เลยหันหน้าเข้าผ้า ฮะหันหน้าเข้าผ้าเอาขาขวาเป็นตัวพาดขึ้นให้สังเกตนะคะทิศทางเดียวกันมือขวาจับผ้าไปซีกฮะสายแล้วบิดตัวกลับมาอย่างช้าๆบางท่านเนี่ย ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้ว fly เนี่ยบางท่านบอกว่าต้องเล่นโยคะก่อนหรือเปล่าถ้ามีพื้นฐานถือว่าดีค่ะนะคะเพราะว่าความยืดหยุ่นตัวในการที่เล่น fly จะดีมากสังเกตการจับนะคะวิธีนะคะการจับข้อมือจากนั้นฮะเท้ายืนชิดถูกต้องหายใจเข้าผ่อนลงสบายๆผู้ที่หายใจสบายๆย่อเข่าลงเข่าหน้านะคะสังเกตว่าการเล่นในท่านี้เป็นถือว่าเป็น basic เลยนะคะ ที่ศูนย์นกโยคะเราเอาโยคะ fly เข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อให้ยืดกระดูกสันหลังแกนกลางและสะบักบ่าที่ยึดล็อกเช่นท่านี้กล้ามเนื้อ triceps นะคะกล้ามเนื้อ hamstring กล้ามเนื้อก้นกล้ามเนื้อ quadriceps ข้อต่อจะเปิดมากดีค่ะขึ้นช้าๆจังหวะที่2ยังจับเชือกมุมสูงขึ้นไปอีกหายใจเข้าผ่อนลงหายใจออกขาเหยียดตรงดีมากสวยงามค่ะคางเชิดจับให้เต็มๆเกี่ยวเท่าที่ไหวดีมากจะเห็นผู้เล่นนะคะมีความอ่อนช้อยสวยงามค่ะดีมากกลับคืนช้าๆจากนั้นจับให้ระดับไหล่นะคะระดับไหล่งัดขาขึ้นมาคล้ายๆท่าต้นไม้ของทรงตัวของท่าโยคะเหมือนเลยค่ะทีนี้ถ้าใครบ่าสะบักติดตึงเอาเท่าที่ไปได้จะเห็นว่าเห็นไหมข้อต่อสะโพกเปิดอย่างท่าโยคะก็จะเป็นเหมือนกันเลยว่าท่าโยคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะโดยไม่ต้องการใช้เชือกเหมือนกันเลยค่ะ curve ตัวนี้อุปกรณ์มันช่วยเราได้ดีมากลงช้าวิธีการเปลี่ยนจับผ้ามุมสูงใช้เท้าค่อยๆค่ะขยับปั๊บดีมากผ่อนลงช้าๆเคลื่อนไหวเลยค่ะไปช้าๆค่อยๆค่ะผ่อนลงช้าๆกดลงค่ะหน้าขาดีมาก เนี่ยคนหนาๆนะคะโยคะฟลายจะทำให้คุณรูปร่างเข้ารูปสมส่วนไวมากค่ะแต่คุณต้องมีความพยายามสูงมากและตั้งใจเล่นอย่างจริงจังค่ะดีมากไม่เป็นไรค่ะขาเกี่ยวจากนั้นยกขาขึ้นมาครูจะช่วยนะคะเป็นจังหวะ2จับให้แน่นค่ะมือนะคะวิธีดีมากกำฮะเหยียดขาล่างให้ตรงไม่ฝืนไม่ลูดลงนะคะเอาแค่ตึงตัวถ้าเราตึงมากการลูดลงต่ำยิ่งหนักค่ะอย่าไปลูดลงต่ำมากค้างไว้สวยงามค่ะกลับคืนดีมากจับนะคะให้ต่ำลงมาที่หัวไหล่เพื่อเป็นการดึงนะคะกล้ามเนื้อหน้าขาข้อต่อสะโพกให้เปิดหายใจเข้า ดีมากค่ะที่นี่เราค่อนข้างจะเอาฟลายเข้ามาสอนไม่ใช่เพื่อความสนุกสนานแต่เพื่อการจัดข้อต่อและการเคลื่อนไหวข้อต่อให้มากขึ้นและให้กล้ามเนื้อมีแรงต้านแรงดึงเช่นผลักค้ำดึงดันยืดเหยียดค่ะลงช้าๆดีมากค่ะ คุณให้มาอยู่ด้านหลังของผ้า ด้านหลังของผ้าก้าวขาขวากดผ้าลงไปขาขวาเป็นตัวก้าวขึ้นให้ทิศทางเดียวกันขึ้นค่ะวางฮะทีนี้ให้ผ้าแฮมม็อกคุณสังเกตนะคะให้เขาเป็นลายตรงคานนะคะคุณแต่จะถอยหลังนิดนึงดีมากจะสูงแล้วกดขาให้เกร็งไว้ฮะจากนั้นให้คุณเล่นกดลงครูจะให้ยืดกระดูกสันหลังหายใจเข้ามือประกบ ดีมากหายใจออกกดจับเท้าค้างไว้เท่าที่คุณไปที่คนมีพื้นฐานในการเล่นโยคะมาคุณจะเห็นว่ากล้ามเนื้อแฮมสตริงเขายืดดีก็จะตรงเลยกดได้สบายนะคะแต่คนเล่นใหม่ๆเนี่ยอย่างเช่นคุณลูกท้อตึงนะคะเห็นไหมคะจะเห็นชัดว่ากล้ามเนื้อแฮมสตริงถ้าตึงตัวจะเห็นเลยโครงสร้างร่างกายจะเป็นอย่างเงี้ยจะเห็นชัดเลยแต่ถ้าได้ฝึกไปเรื่อยผ้าจะช่วยนะโลกมีแรงดูดแรงกดนะคะจะช่วยให้แรงยืดเหยียดดีขึ้นดีมากจากนั้นจับผ้ามุมสูงขาเดียวละค่ะจับมุมสูงเลยนะคะจับมุมสูงหายใจเข้ายันลงเบาๆหายใจดูภาพสาธิตของครูแตนนะคะเอาแค่ตึงพอไม่ฝืนถ้าคุณกดไปมากกล้ามเนื้อแฮมสตริงมันยืดเหยียดมากคุณก็จะรู้สึกเจ็บมากจนเกินไปอย่าลูดผ้าลงต่ำถ้ายืดหยุ่นสูงให้ลูดผ้าลงต่ำคืนช้าๆจับเดินเข้าไปช้าๆดีมากดีมากขึ้นเลยนิ่งนะคะให้แขนซ้ายไปอยู่ข้างหน้าผู้เล่นช้านิดนึงแขนซ้ายเท่านั้นนะคะสังเกตนะคะแขนจะมาอยู่ข้างหน้าด้านนี้จะอยู่ด้านหลังของผ้าจากนั้นขานะคะไปอยู่ด้านหลังขาของข้างซ้ายค่อมไปข้างหลังเหยียบนะค่อมยันดีค่ะย้ายเลยค่ะนะขาเห็นไหมไปข้างไหนหน้าหรือหลังคะจากนั้นถ้าคนกลัวเอามือประกบอย่างคุณนกเนี่ยถือว่าชั่วโมงเล่นน้อยคุณจะรู้ว่าทักษะคนไหนมีมากมีน้อยคนชำนาญเห็นไหมคะจะเหมือนท่าอย่างนี้เลยค่ะเห็นไหมคะท่าแต่นี่เราอยู่บนผ้ามันท้าทายตรงนี้มันมีเสน่ห์ตรงนี้แหละค่ะ แขนกลางไม้กลางฟรายดีมากสวยงามค่ะจะเห็นผู้เล่นเห็นไหมคะแต่เล่นใหม่ๆไม่ได้สบายหรอกนะคะฝ่าเท้าคุณจะเจ็บคุณจะกลัวคุณจะเก่งแต่ที่นี่เรามีวิธีและเทคนิคให้คุณเล่นได้ง่ายค่ะเอาละจากนั้นเปลี่ยนข้างค่ะเปลี่ยนแขนด้วยใช่ไหมคะให้คุณสังเกตนะคะแขนด้านขวาอยู่ด้านหน้าผ้า ดีฮะ คล้ายท่าก็เรียกท่า ท่าภูเขาเปลี่ยนเลยค่ะช้าๆด้วยนะคะแขนขาโอเคไหมให้มั่นใจก่อนคุณนกคะแขนช้าๆเลยขาคุณนะคะดีมากแขนคุณกอดดีมากบล็อกไว้ดีค่ะบล็อกไว้ดีค้างค้างดีมากโอเคค่ะจับเชือกไว้ค่ะจับเชือกพันขาล็อกเลยค่ะคุณแตนพันขาล็อกสองเลยค่ะพันล็อกเกี่ยวหนึ่งคุณดูคุณแตนนะคะอ้อมขามาอยู่ข้างหน้าผ้าแล้วเหยียบลงไป นะเรามีเทคนิคไม่ยากค่ะเพราะนี่เราบอกรายละเอียดมากว่าข้อต่อคุณวางไงนะจากนั้นบล็อกไว้เลยนะคะนะจับผ้าต่ำกว่าระดับไหล่หน่อยแอนลงโค้งก่อนไปข้างหลังช้าๆถีบยานเงยค้างไว้มันจะมีพลิกแพงมากกว่านี้นะคะอันนี้เราพอให้เห็นเพื่อให้เห็นจริงมีการยันการฉีกขาอีกเยอะแยะมากหายใจเข้าหายใจออกผ่อนคลายโค้งสวยงามเท่าที่ได้อย่าทิ้งมามากเห็นไหมบ่าอกคอคางยืดเหยียดไม่ไหวแล้วก็อย่าอยู่นานผ่อนถ้าขึ้นเบาก็คืองอเข่าขึ้นดีมากคนนี้ครูจะให้เขาเกร็งขึงตัวขึ้นไปค่ะคนนี้เขาหลับกลางอากาศค่ะเก่งมาก <laughs> คือบางครั้งคนเรามันเกิดความสบายนะคะก็จะเพลิดเพลินคุณนกอยู่ตรงนี้นะคะเอาแขนไปข้างหลังค่ะที่นี่ครูเขา safe เต็มที่คุณไม่ต้องกลัวนะคะดีมากอยู่นะคะคนอื่นลองสไลด์ขึ้นไปเลยค่ะครูแตนสาธิตสไลด์กว้างคุณนกถ้าได้นะคะถ้ากำลังไหวนะอย่างวันนี้ค่อนข้างเหนื่อยฝึกหลายชั่วโมงดีมากเก่งมากดูหัวค่ะดูหัวเราสูงพอไหมเก่งขึงไว้ดีมากจากนั้นให้ข้อขาโผล่มาเล็กน้อยแล้วเก่งเข่าไว้เก่งเข่าไว้หนูเก่งเข่าไว้อย่าลูดอย่าลูดนะคะอย่าลูดค่ะหนูเก่งขาไว้เก่งขาอย่าให้มันลูดดีมากเอาละโหนดัดโค้งไม่จำเป็นต้องใช้สองแขนคุณเก๋อาจจะใช้แขนเดียวก็ได้นะคะมือซ้ายจับตรงนี้ แล้วมือนี้เปิดค่ะเอาแค่อ่อนตัวพอเอาแค่เปิดพอค่ะเพราะฉะนั้นหลายคนอย่างเราเบสิกถือว่าความอ่อนตัวไม่พออย่างครูแต่ครูก็อาจจะสาธิตได้หนักมากเปลี่ยนข้าง สบายๆเปลี่ยนย้ายซ้ายขวาใครไม่ไหวเลื่อนลงแบบคุณนกดีมากเลยค่ะดีมากสวยงามสวยงามค่ะ
ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นทางเลือกใหม่อีกทางหนึ่งของการออกกำลังกาย work out ที่ไม่มีทางเอาง่ายๆนะคะสำหรับ Yoga Fly นะคะท่านใดที่สนใจนะคะคุณนกก็บอกว่าสามารถมาพบกับคุณนกได้นะคะที่ครูนกโยคะพัทยานะคะคุณนกก็เปิดให้บริการสอนนะคะแล้วก็ท่านใดที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถโทรติดต่อคุณนกได้โดยตรงเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแมวก็จะต้องแมวและคุณนกนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ